สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะครับพี่เซนนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ คือคลิปที่ทำยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็คือคลิปตกปลา100 วันนั่นเองนะ ซึ่งผมจะมาตกที่เกาะโบราณนะ ซึ่งบ่อปลาตรงนี้นั่นเอง ผมตกได้เจ้าสิ่งนี้ครับ โคตรดีเลย และผมก็ตกได้เจ้าสิ่งนี้ด้วยเช่นกัน เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ครับ ไม่ใช่อันนี้ดิ อันไหนวะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ครับ ไม่มีเขี้ยวแฮะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นั้น 199.6 กิโลกรัม เรามาลองขายมันดูมันมีเขี้ยวด้วย ดูมันได้เท่าไหร่กัน ผมตกที่บอร์ดตรงหน้านี้นะ ขายแค่สินค้านี้ 200 กว่าบาทเหรอ อันนี้ล่ะ ตัวโคตรใหญ่ ลองขายดู 96 บาท เกลือจริงตรงนี้ โอเค แล้วเพื่อนผมได้บอกมาว่า การจะไปที่ที่บางที่นะ ให้เราที่ตรงน้ำตกของเกาะนี้อาจจะต้องเดินมาแบบนี้นะครับ เดินมาเห็นตรงนี้ใช่ไหม จำทางไว้จำทางไว้ แล้วเราก็ โอ้โห ต้องเดินลงไปถึงขนาดนี้เลยเหรอ เดินลงไปขนาดนี้เลยครับ แล้วเลี้ยวขวาหรือซ้ายวะ เขาบอกซ้ายนี่หว่า เออ แล้วเลี้ยวขวาทำไม ไป ผมซื้อเบ็ด 7,000 จากเกาะอ่าวโรสมาด้วยนะ มันตกดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยนี่หว่า เออ โอ้ยจุ๋ม บอมลงไปแล้วบุ๋มบุ๋มบุ๋มโอเค มาเริ่มตกกันดีเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้จะมีปลาที่ดีๆอยู่นะ ตกกันเลย จะได้รู้ว่าเบ็ดนี้มันดียังไงนะครับทุกคน ดีปุ่มแม่งโคตรใหญ่อะทุกคนดูดิ นะครับ ปุ่มมันใหญ่มากเลยนะ เกาะนี้เป็นเกาะฟาร์มเงินฟาร์มเลเวลที่ดีมาก ตกตรงน้ำตกตรงนี้นะ แต่ทุกคนก็เห็นแล้วปลาตัวใหญ่น้ำหนักเยอะบนบ่อปลาตรงนี้มันเกลือมาก ขายได้โคตรถูกอะมาลองกันว่าตรงนี้มีปลาอะไรบ้างแล้วผมเขย่านานมากเลยเนี่ย โอ้ติดสักทีดิ ติดเถอะเร็วๆ เฮ้ยติดแล้วปลาอะไรอะปลาอะไรวะปลาอะไรอะสีม่วง เฮ้ย ชิ้นส่วนโบราณ อัปเดตใหม่เหรอ 0.1 กิโล อัปเดตใหม่หรือเปล่า ชิ้นส่วนโบราณที่ผมไม่เคยเห็นมา ตัวอะไรวะ เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ ปลาติดสถานะไหมวะ ไม่เหรอ ตัวอะไรนี่ 100 กว่ากิโล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค้าง พี่ เออ เกือบ โอเค ติดดาว มันจะไม่ขายอัตโนมัติแล้ว ใกล้เคียงกันเลย เร็ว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  เอา วึบ ปลาอะไรเนี่ย เร็ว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  เออ ปลาอะไร ฮะ 15 กิโล ตัวอะไรวะเนี่ย โคตร เอ้ย ลีเจนด์ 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 ลีเจนด์ครับ ลีเจนด์ ลีเจนด์ เออ โว้ว ปลานักล่า โอเคครับ เขาออกเกมฮะ วันที่ 1กำลังจะผ่านไปหรือเปล่า เอ้ย ยังนี่ ยังไม่ตอนเช้า แต่กลางวันแรกกำลังจะผ่านไปแล้ว จับปลากลายพันธุ์ได้ ให้โชคดีในการตกปลาตอนกลางคืน โอ้ my god ตัวอะไรวะเนี่ย ที่นี่มีแต่ปลาแปลกๆแฮะ งั้น เออ ทำไมผมไม่ไปซื้อตะแกรงมาวะ ปีนขึ้นไปแป๊บ นะ เฮ้ย ก็ได้แล้ว เฮ้ย ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย 1,000 กิโล ฮะ เดี๋ยวนะ 1,000 โอ้ โอ้ โอ้โห 1,000 กิโลเลยเหรอ ผมไม่หลุดได้ไหม อยากได้แบบนั้นอะ เฮ้ย ชมพู แม่งไม่หลุด ไม่หลุดนะ ไม่หลุด ไม่หลุด อย่าหยุด อย่ หลุด เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ปลา แต่เป็นฟัน โอ้ย ฟัน ผมจำได้ว่านี่มันแพงมาก เออ แสดงว่าเหยื่อนี้ใช้ได้นะเหยื่อปลาทูเนี่ย เก็บแป๊บ โอ้ฟันนี้เลย มันของดี1 กิโลกว่า ไอ้ฟันที่มันแพงโดยที่ไม่ต้องดูน้ำหนักครับ แพงเองเลยล่ะ คือโคตรอันนี้อะไร ไม่รู้สิ แต่ว่าแปดนะครับ เอาปลาหนึ่ง ไม่ ปลาตัวนี้เลย ขายได้เท่าไหร่กันนะ มาลองดู ชึบ100กว่าเหรอ เฮ้ย เออ ตัวนี้ติดใช้นี่ เออ ตัวนี้ติดใช้นี่ ชึบ300ว้าว ชิ้นส่วนนี้ไม่ขาย ทะเลเบส โอเค80กว่า ลืม ขายทั้งตัว กลิ้ง ในเงินทั้งหมด200กว่า ไอ้พวกนี้ไม่ขาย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  ฟันของ อะไรเนี่ย ไม่ขาย ไปตกต่อกันดีกว่า ได้เงินน้อยอ่ะ เออ ได้เงินน้อยจริง เลย รัวๆเลยครับทุกคน วันใหม่มาถึงแล้วตอนนี้นะครับ ไปอีกที่หนึ่งเกาะโบราณ ดาวจงไปคนแรกคนเดียวจับได้ ขณะระบายกลายพันธุ์ อัตรา โอ้โห มีการสังเกต โอ้ย เมกาโลดอน เมกาโลดอนอยู่หลังเกาะนี้ทุกคน แต่ ไม่สนใจอ่ะ เออไม่สนใจอ่ะเอาจริง บอกเลย คือบอกเลยไม่สนใจครับเมกาโลดอนอะไรเนี่ย ติดเถอะขอร้อง เออ มาสักที ปลาอะไรวะ ปลาอะไรดิ อ้อ ปลาอะไรอ่ะ วัด พบได้พิเศษอีกแล้ว ได้พิเศษอีกแล้วทุกคน โอเคนะครับ งั้นหลังจากนี้ผมจะทำการเร่ง speed คลิปแล้วก็ใส่เพลงเพื่อให้มันดูแบบสนุกสนานขึ้นนิดนึงนะครับ ของดีจริงๆดีมากเลยแต่ตรงน้ำตกมันมีปลา ดีๆอยู่ด้วยนะครับ เออเดี๋ยวเปิดหนังสือดูดีกว่า ไม่มีอะไรอีกแล้วมองไม่เห็นเลยว่าปลาอะไรอ่ะโอ้ อะไรอุ้ยอะไรอ่ะ จู่ๆไม่ดื้องง5 กิโลสัตว์ เกาะโบราณเปิดดูตำราสัตว์เกาะโบราณผมตกเป็นตัว legendary ตัวนึงคือฉลามกินฉลามกินเฮ้ยที่มันโมเบียน เอาไว้ตัวนี้เหรอ ร่างกายพันธุ์ที่ถูกลง เกิดอะไรขึ้น เกาะโบราณ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีคนใช้โทเทมเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืน เปลี่ยนเป็นกลางโอ้โหโอเค วันนี้คือวันที่2นะครับอันนี้ผมนับเวลาตามนี่คือวันที่2นะครับ แล้ว600วันแต่ผมไม่ใช้วิธีโกงแบบรัวอยู่แล้วนะครับเพราะผมมีแค่นี้คือโทเทมไม่ได้มาดูเฉย ที่โกง ออกมาแล้ว ออก โอเคมาไปต่อ เอ้า เอ้าวันที่3ครับโอเค กินรอบถึง3โอเค อันนี้ผมไม่ได้กดนะเพื่อนผมก็ไม่ได้กดนะครับนี่คือคนในเซิร์ฟกดหาเมกาโลดอนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ความผิดผมนะผมไม่ทำนะครับผมนับนะครับเมื่อเวลาผ่านไปผมต้องนับนะเมื่อผมไม่นับอ่ะ มันจะไม่เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะดื้อนะดื้อดื้อดื้อนะดื้อดื้อนะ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 เนี่ยดื้อนะดื้อนะดื้อนะตัวเนี้ยดื้อนะอ๋อไม่ดื้อขนาดหรอก ครับผมรู้แอบเลยโอเค ตกรอนะครับ เห็นว่าตรงนั้นตกตรงนี้มันมีปลาดีๆเพียบเลยนะแต่ดูจากใน เลี้ยงสัตว์หรือว่าสมุดนะครับก็น่าจะรู้แล้วว่าเกาะโบราณตรงนี้แม่งมีแต่ของดีปลาดีๆมีเพียบทุกอย่างมีหมดเลย นะครับฉะนั้นเราเขย่าไปเรื่อยๆนะเฮ้ยอะไรอีกอะเนี่ย เฮ้ยทำไมดิ้นวะ ดิ้นนิดนึง ว้าว โอ้โหนิดเดียวเอง อะไรอ่ะ1,000 กว่ากิโล เฮ้ย สถิติตกปลาปลาไม่เบ็ดไม่ขาดอ่ะ25ตัวแล้วนะครับ ตกได้25ตัวแล้วบนหัวมันจะขึ้นอยู่บนเลเวลนะฮะ มาดูกันว่ารอบนี้มันจะขาดหรือเปล่านะ ก็อย่าขาดเถอะ รัวๆเลย เออ ปลากากาก ทำไมบอกผมอย่างสมบูรณ์แบบแล้วมันได้แต่ปลากากากอ่ะ ที่นี่นะโดยใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้นะผม save home point ไว้นะครับตัวนี้นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้มาขาย400กล่องธรรมดาเปิดดูดิ ปลาใหม่ถูกเปิดกล่อง ซีเบส โอ้โห เอาตัวนี้ดิ โอ้โหซีเบส โอ้โห โอ้โห อะ โอ้ยร้อย เอา ไม่ได้ไม่ได้อันไม่ใช่นี่ เอออันนี้ โอ้โห28นี่อะไรนี่ ตัวอะไรนี่ อ๋อ ตัวนี้ ขาย ฟึ่ม อีกตัวหนึ่งขาย เฮ้ย 68 เลยเหรอ เฮ้ย ชิ้นส่วนไม่ใช่ GPS ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ Sea Bass ทะเลเบสหรือ sea bass นั่นแหละ ขายดิ 60 ทะเลเบสเหมือนเดิม กินสุก เออ ไอตัวกินสุกนี่แหละ 900 กว่ากิโลเท่าไหร่ฮะ 2,874 เฮ้ย เปิดดูเลยกินสุกตัวไหน เมื่อกี้กินสุกตัวไหน ระดับสีอะไรวะ กินสุก อ๋อ ที่ยังไม่ขายเมื่อกี้ไง นี่ที่ยังไม่ขายเมื่อกี้ไง ไอเนี่ย กินสุกเนี่ยระดับตำนานเนี่ย ระดับ legendary แม่งราคาอย่างแพงอ่ะตัวนี้ เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนตก ฝนตก ฝนตก เร็ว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 ฝนตกนะ แต่มันก็นิ่งเลยไง เอิ่ม 1,000 กว่ากิโล โอเค งั้นมาปลานี่แหละ โอเคนะครับ วันนี้วันที่ 4 แล้วนะ โอเค เฮ้ย เสื้อไอ้แก่ เฮ้ย ไอ้ไก่นี่ว่ะ เสื้อไอ้ไก่ ว้าว นั่นไงว่าแล้ว วันนี้วันที่ 5 นะครับ วันนี้วันที่ 5 แล้วนะ โอเค วันที่ 5 แล้ว วันนี้วันที่ 5 แล้ว น่าจะเป็นตามธรรมชาตินะวันนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้โทเทมหรือเปล่า หรือเปล่านะ โอเค มีคนขี่อะไรไปก็ไม่รู้ตรงนั้น ผมตกได้สิ่งนี้หลังจากเหยื่อเบอร์รี่เหลืออันสุดท้ายนะ อันที่สองผมตกได้อะไรไม่รู้แต่อันที่หนึ่งอันสุดท้ายเลยนะครับ ผมได้สิ่งนี้นะ สุดยอดนะครับอ๋อวันนี้วันที่ 8 แล้ว โอเค นี่นะครับผมได้สิ่งนี้นะ ซึ่งคือหิน enchant ผมดีใจมาก รู้ไหมมันเป็นยังไง ผมคืออยากให้เห็นภาพมากเลยอะแต่ไม่ได้ ตอนที่ตกอยู่ใช่ไหมปกติมันจะเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงใช่ไหมอันนี้เป็นสีฟ้านะครับ เครื่องหมายตกใจสีฟ้านะครับ มันจะเป็นไอ้นี่ แต่เบ็ดนี้ไม่คู่ควรกับการ enchant นะครับ เบ็ดมันยังกากไปนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น เราทำการเก็บเงินได้ถึง 8,000 แล้ว เราจะกลับไปที่เกาะเริ่มต้นนะครับ เพื่อทำการอะไรรู้ไหมครับ เพื่อเราจะทำการนะครับไปเพื่ออยู่ไหนแล้ว กลับไปเพื่อไปซื้อ GPS นั่นเองเอ้ยไม่ใช่ GPS สิ เรดาร์จับปลา เรดาร์หาปลานั่นเองนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นพอสมควรสำหรับนักตกปลานะครับ ในเกมนี้นะ เราจะได้รู้ว่าตรงไหนมีปลาอะไรดีๆอยู่ไหมนะ มาซื้อเถอะ เออ ไป เรดาร์ปลานะ กดใช้ เปิดใช้งานเรดาร์อุ้ยได้ achievement ด้วย ฮะ เฮ้ย อะไรอะ ตรงนี้มีปลาเหรอ ไม่เคยมีใครตกตรงนี้เลยนะ ตกได้เหรอวะตรงนี้ ไม่ตกได้ คือมันเหวี่ยงไปถึงด้วย มันเครียดมากเลย ปิดใช้งานเรดาร์ ผมใช้เวลาในการเดินทางมาถึงเกาะนี้แล้วก็เตร็ดเตร่ไปตามท้องทะเลนะครับ จนถึงวันที่ 8 เลยนะ ซึ่งงั้นเราก็ทุกคนก็ดูต่อจากวันที่ 8 ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะผมแบบคล้ายๆแบบไปเที่ยวกลางท้องทะเลมานิดนึงอะนะ เวลาเลยผ่านไปเร็วนะครับ โอ้ย ตัวโอ้ ปลาเล็กปลาน้อยไม่ได้เรื่อง เอานี้แล้วกัน ลองเอาแบบ Christmas Day ไป ดูดิคริสต์มาสจะได้อะไรนะฮะ จะได้อะไรนะคริสต์มาสเนี่ย ทะเลเบสอะไรอะไรวะ โอเค ไอคริสต์มาสนี่มันจะได้อะไรกันนะ มาเถอะ legend เอ้า พูด legend ไม่มา อะไรอ่ะ ปลาอะไร อ้าว ละสายตาแป๊บหนึ่งดิ้นเลย โอ้ สีเขียว สีเขียว ตัวมันคล้ายเดิมเลย แต่ขนาดใหญ่กว่า โอ้โหคริสต์มาสเหยื่อน้อยมาก เหยื่อลองเหยื่อโรล่าไม่รู้อะไรลองเวียงเวียงเบ็ดไปก่อนแล้วกัน นะฮะ ถามว่าปลา legendary ที่ผมพูดถึงกินสุกนั้น มันมากลางวันหรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ มันมาทุกเวลาเลยนะ คือมีโอกาสมาทุกเวลาเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นแหละนะ แต่มันมาเมื่อไหร่กัน นั่นแหละคือคำถามนะครับ คือเมื่อไหร่มันจะมานั่นเองนะ โอ้ยอันนี้อีกแล้ว มีแต่ระดับไอ้เครื่องหมายตกใจสีแดงเนี่ย มันขายไม่ถึงพันนะไอ้เครื่องหมายตกใจสีแดงเนี่ย โอ้โดยเฉพาะตัวนี้แม่งขายไม่ถึงพัน เสนอคำตอบกลับ เบ็ดเดียวกันเลย เบ็ดเดียวกันเลยครับ มาตกตรงนี้เหมือนกันด้วยประเด็น พ่อค้ากำลังเดินทางมาถึงอ่าวโรส ที่อ่าวโรสมีพ่อค้าที่นั่งเรือมาไป เขาได้ตาตัว อ๋อ นั่นไง บอร์ดของเขาอยู่ตรงนั้นเลย มาตกพร้อมกันนะเพื่อน ตกพร้อมกันไหมเพื่อน โอเคมา โอเคนะครับ งั้นหลังจากนี้ผมจะทำการเปลี่ยนตัดไปตอนที่ผมตกปลา Legendary ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าดูผมตกปลาแบบนี้มันน่าจะน่าเบื่อพอสมควรเร่ง speed ใส่เพลงก็เฉยๆนะ เพราะงั้นตัดเลยเลยนะครับ เฮ้ยปลาอะไรอะ อะไรอะ มันมีตัวหนังสือขึ้น เฮ้ย อย่าควบคุมไม่ได้เฉย อะไรอ่ะ เฮ้ย เออ ปลาอะไร นี่ Big Faucet อะไรอ่ะ อะไรคือ Big Faucet เนี่ย ตัวอะไรวะไอ้ไซฟาติสติสติสไซฟาติสติสเบ็ดผมคืออย่างช้าเลย อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ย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 ไม่ฮะตัวอะไรขึ้นเพียบเลยขายเท่าไหร่ 200กว่า อ่ะพอ พอเลยพอ พอแล้วพอ ขายทั้งหมดเลยดีไหมยัง อัญมณีอันนั้น อันใหม่ที่ได้มา อัญมณีโบราณ อัญมณีโบราณ อยู่ไหน อัญมณีโบราณ อัญมณีโบราณอยู่ไหน โอ้ อัญมณีโบราณ เฮ้ย อัญมณีโบราณหาย อัญมณีโบราณหาย โอ้โห ตูม ขายหมด เกลี้ยง ส่วนโบราณ ไอ้ขาย เอ้ย เป็นพันเลย ขายอันนึงได้ไหม 500 500 เลยเหรอ มันโคตรแพงเลย แพงมาก แพงมากๆ เลยอะ 500 อุ้ย
โอเคงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นไงบ้างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ แต่มัน
ดีจัด
ถ้าอยากให้มี EP ต่อจาก
500 ว่ะ
11 วันนี้นะครับ
ดีมาก
ก็อย่าลืม
ดีมากเลยพี่
คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วกดไลค์กันมาเยอะๆ นะ งั้นก็
เดี๋ยวนะ ใต้น้ำ
สวัสดีครับ